พิธีเปิดงานประจำปีของวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุง ตำบลอ้อมน้อย ได้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค สิบสี่ วัดไร่ขิง เป็นประธานสงฆ์ รวมด้วยพระเทพสาครมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดเจษฎาราม พระอารามหลวง พระมงคลพัฒนาพร รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร และมีนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์ นายกอบจสมุทรสาคร เป็นประธานการเปิดงาน ร่วมด้วยนายบุญชูนินถนอม นายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อย เป็นประธานจัดงาน พระครูสุนทรสาครกิจ เจ้าอาวาสวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุง พระสังฆาธิการ และประชาชนเข้าร่วมงานค่ะสำหรับวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวอ้อมน้อยมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งทางคณะกรรมการของวัดก็ได้มีการจัดงานประจำปีขึ้นเป็นประจำ สำหรับงานในปีนี้จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมงาน หก วัน หก คืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องชาวตำบลอ้อมน้อยและใกล้เคียง ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมทำบุญปิดทององค์พระประธาน หลวงพ่อพัก หลวงพ่อโต หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อทวด และยังได้ทำบุญถวายสังฆทาน บูชาขอพรพระบรมสารีริกธาตุ ทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ตักบาตรพระประจำวันและการกุศลอื่นๆ ที่ทางวัดจัดไว้ให้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งรายได้จากการจัดงานประจำปีจะนำไปบูรณกุฏิสงฆ์ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ค่ะ หากใครอยากทำบุญเที่ยวงานวัดก็มาได้ที่วัดศรีสำราญราษฎร์บำรุง ได้ตั้งแต่วัน